New Attrage จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้ก็เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ นั้นเดี๋ยวมาดูกันทุกจุดเลยนะจ๊ะ แน่นอนนะคะ ออกรถกับ พี เอส Auto เราลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะคะ จะได้ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ถือเป็นว่า after service นะคะ บริการหลังการขายของเรานั่นเองนะคะ คันนี้พวงมาลัยมาพร้อมกับพวงมาลัย multi function นี่นะคะ และคันนี้ค่ะไมล์กำลังดี ตรงกลางนะคะได้จอทัชสกรีน คันนี้ก็ได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่แบบกว้างมากๆนะคะ โอเคมาดูกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเน้นเป็นสีโทนดำเทานะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้า ลายทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ตรงกลางมีที่วางแขนที่พักแขนให้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ พร้อมที่วางแก้ว สองตำแหน่งนะจ๊ะนะคะฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ สี่ ประตู ปีใหม่ๆ โฉมใหม่ค่ะ เป็น New Attrage จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้ก็เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ กระจังหน้าเท่ๆ รถสีขาวมุกสวยๆนะคะ ไม่ได้มุกเหลืองนะ มุกแบบว่าสว่างสว่างทุกคนนะคะ คันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ นั้นเดี๋ยวมาดูกันทุกจุดเลยนะจ๊ะ คันนี้กระจังหน้านะคะ ได้โฉมใหม่มาแล้วนะคะ เขาเน้นความสปอร์ตนะคะ เน้นความดูแข็งแข็งแกร่ง <laughs> ไฟหน้ารับกับกระจังมากนะคะ ไฟตัดหมอกเท่ๆ นี่นะคะ แน่นอนนะคะ ออกรถกับ พี เอส Auto เราลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะคะ จะได้ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ถือเป็นว่า after service นะคะ บริการหลังการขายของเรานั่นเองนะคะ เป็นยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า แปดห้า วี นะทุกคนนะคะ นี่สวยมากนะคะ ด้านข้างได้กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ กันสาดนะคะมาพร้อมใช้งาน นี่เลยมาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะก็มีคิ้วด้านหลังมาให้ พร้อมกับฟอนต์ Attrage นะคะ แล้วก็โลโก้ Mitsu มาให้ด้วยนะคะ สีสวยมากทุกคนนะคะ เป็นรถสี่ประตูนะ ที่แบบขายดีนะคะ จากค่าย Mitsu เลยนะคะ นี่สติกเกอร์นะคะยังยังไม่ได้แกะเลยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่ห้องสัมภาระกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีพื้นที่มากน้อยให้เราได้ใช้สอยกันขนาดไหนบ้าง มาดูกันค่ะ นี่นะคะ เปิดมาดูแล้วนะคะ คันนี้ก็ได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่แบบกว้างมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบด้านล่างก็จะใส่นี่เลย อุปกรณ์ เอส โอ เอส มาให้นะคะ รถปีใหม่จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะทุกคน นี่มาดูกันนะคะ ความเดิมของตัวรถ ชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่าครับนะให้ดูเลยนะคะ รถนี้ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะน็อตเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิม ตะเข็บเดิมแบบนี้เลยนะคะ เอาล่ะนะ นี่เลยค่ะ ตัวล็อกกลอนประตูเดิมนะคะ มี mark นะคะ จากโรงงานยังแปะอยู่เลยนะ นี่ค่ะ ต้องวางใจได้แบบนี้นะคะ รถเนาะ สามารถซื้อกันได้ออนไลน์ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ อุ่นใจสุดๆนะคะ ถ้าออกรถกับเรานะ โอเคมาดูกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเน้นเป็นสีโทนดำเทานะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้า ลายทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ตรงกลางมีที่วางแขนที่พักแขนให้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ พร้อมที่วางแก้วสองตำแหน่งนะจ๊ะนะคะ ทุกอย่างก็สะอาดสะอ้านสบายตานะคะ ไร้กลิ่นอับนะคะ โปร่งโล่งสบาย นี่ เบาะนะคะเป็นเบาะพรมสลับผ้าชุดเดียวกันลายเดียวกันเลยนะจ๊ะ และคันนี้ค่ะแน่นอนว่ามิตซูนะ ถ้าพูดถึงมิตซูคือจะให้ออปชันที่เยอะมาก ได้ความอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันรักสิ่งแวดล้อม และคันนี้เป็น Attrage จี แอล เอ็กซ์ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์ไทเทด้วยนะนะคะ เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้พวงมาลัยมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ เพื่อนๆสามารถรับสายวางสาย speaker ได้ ขณะการขับรถนะคะ ซึ่งให้ประโยชน์มากนะคะสำหรับคนที่ขับรถอยู่เป็นประจำอยู่แล้วจะรู้ว่า เอ้ยโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน ฉันต้องกดปุ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วขึ้นรถปุ๊บเชื่อมต่อปั๊บนะคะ สามารถรับสายวางสายและ speaker คุยในรถได้เลย อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ และคันนี้ค่ะไมล์กำลังดีกำลังดีเลยนะคะ แบบเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ทุกคนนะคะ ก็ถือว่ารถใช้งานดีขับสนุกเข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดแบบนี้อุ่นใจค่ะนะคะ ตรงกลางนะคะได้จอทัชสกรีนนะคะ นี่ได้เกียร์ไทเทนอสมาให้นะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้พร้อมใช้งาน book service ติดรถภาษีพรบจัดการให้หมดแล้ว มีรถมือเดียวป้ายแดงนะทุกคนนะคะ เก็บเงินดาวไว้ดีกว่านะคะ มาออกรถกันนะคะ ใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างค่ะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ Attrage จี แอล เอ็กซ์ ผ่อนเพียง หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษจบสดที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะนะคะ แจ้งเตือนปุ๊บมาดูรถกัน มาลองเปิดใจก่อน อยากได้คันไหนว่ามา เอกสารแบบไหนว่ามา เครดิตแบบไหนปรึกษาได้นะคะ ช่วยเต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ